นิทานเรื่องแมวกับม้าศึก ในอาณาจักรหนึ่งที่ล้อมรอบด้วยกำแพงหินสูงตระหง่าน มีทหารผู้กล้าคอยเฝ้ารักษาความสงบ แต่ในหมู่ทหารเหล่านั้นกลับมีสัตว์เลี้ยงตัวเล็กที่ดูไม่เข้าพวกอยู่หนึ่งตัว นั่นคือแฮปปี้ แมวสีส้มที่มีตัวขนาดเล็ก แฮปปี้ แมวสีส้ม อาศัยอยู่ในโรงม้าศึกประจำกองทัพ เขาชอบนั่งบนกองฟาง มองดูเหล่าม้าร่างใหญ่ที่ถูกฝึกให้พร้อมสู้ศึกทุกเมื่อ ม้าเหล่านั้นสง่างามและแข็งแกร่ง โดยเฉพาะเหล็กไหลม้าศึกสีน้ำตาล ผู้เป็นหัวหน้าฝูง และเป็นความหวังของทหารทั้งอาณาจักร แต่เมื่อม้าได้ยินก็หัวเราะหึหึเจ้าเนี่ยนะ ตัวแค่นี้จะทำอะไรได้ ขนาดลมพัดแรงๆ ยังปลิวเลยคำพูดนั้นทำให้แฮปปี้เจ็บจี๊ดในใจ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ทุกคืนหลังจากทหารกลับที่พัก แฮปปี้จะฝึกฝน ท่าแมวกระโจน ท่าเกาะผนัง ท่าหลบลูกธนูจากเงา เขามุ่งมั่นอย่างที่สุด แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่งท้องฟ้าทึมเทาเต็มไปด้วยหมอกควัน ศัตรูบุกมาถึงหน้าประตูเมืองอย่างรวดเร็ว ผู้คนและทหารวิ่งวุ่น เตรียมการป้องกัน เหล็กไหลถูกนำออกสู่สนามรบพร้อมเหล่าม้าศึก แต่มิตรร่วมรบกลับถูกดักซุ่มโจมตี ม้าหลายตัวตกใจล้มระเนระนาด เหล็กไหลถูกกองหินพังถล่มปิดเส้นทางหนี เขาถูกขังไว้ในซอกแคบของหอคอยเก่า ไม่สามารถขยับร่างใหญ่โตออกมาได้ เสียงคำรามของศัตรูดังเข้ามาเรื่อยๆ หากม้าศึกไม่ได้ร่วมรบ เมืองอาจแตกในเวลาไม่นาน แฮปปี้ที่แอบตามมาเห็นเหตุการณ์ เขาตะโกนเรียกเหล็กไหล เหล็กไหลฉันจะช่วยเจ้าออกไปเองเหล็กไหลหัวเราะไม่ออกแล้ว พูดอย่างสิ้นหวังเจ้าแมวตัวเล็ก จะช่วยข้าได้ยังไง แม้ถูกดูถูกแฮปปี้ก็ไม่สน เขารีบปีนป่ายขึ้นไปบนหินก้อนใหญ่ ใช้กรงเล็บข่วนดันเศษหินทีละชิ้น แม้เล็บจะเจ็บจนเลือดซึม แต่เขาก็ไม่หยุดในที่สุดช่องว่างก็ใหญ่พอให้เหล็กไหลขยับ จนร่างมหึมาหลุดออกมาได้พ้นจากกับดัก เหล็กไหลยืนขึ้นอย่างสง่างาม หันมามองแมวตัวจิ๋วด้วยความทึ่งขอบใจนะนักรบตัวน้อย แฮปปี้แมวสีส้ม ยิ้มกว้าง ครั้งแรกที่เขาได้รับการยอมรับทั้งคู่กลับสู่สนามรบ เหล็กไหลวิ่งทะยานสู้ศึกแฮปปี้เกาะแผงคอ คอยปีนขึ้นไปบนตัวศัตรู คอยข่วนดวงตาและชิ้นส่วนบอบบาง จนทหารฝ่ายตรงข้ามสับสนเสียขบวนด้วยความกล้าของแมวส้ม สัตว์ตัวเล็กและแรงของสัตว์ใหญ่ การต่อสู้ก็พลิกสถานการณ์ กลับมาชนะอย่างงดงาม หลังศึกสงบแฮปปี้ แมวสีส้มถูกยกย่องเป็นผู้พิทักษ์ขนาดจิ๋วแมวส้ม เขาไม่ได้หัวเราะเยาะใครกลับ เพียงเอ่ยเบาๆ กับเหล็กไหลไม่สำคัญว่าตัวใหญ่แค่ไหนแค่ใจเราต้องใหญ่พอต่างหากเหล็กไหลก้มศีรษะให้ด้วยความเคารพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แมวตัวเล็กกับม้าศึกกลายเป็นคู่หูผู้ปกป้องอาณาจักร และไม่มีผู้ใดกล้าดูถูกพลังของผู้ที่มีหัวใจกล้าหาญอีกต่อไป คติสอนใจอย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะคุณค่าที่แท้จริงอยู่ในหัวใจและการกระทำ ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ